น้องเขาจะอึหรือเปล่า
วิ่งแล้วก็ฉี่
อ๋อวิ่งแล้วก็ฉี่
ฉี่สะบัดไปสะบัดมาแล้วก็ขาเปียกแล้วอ๋อ วิ่งนี่แล้วก็แบบฉี่ไหล
แต่เขาบอกว่าระบบดีขึ้นนะ
แต่นี่มันก็วิ่งวิ่งก็
ก็ไม่หยดเยอะนะแต่มันก็ปัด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 แต่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าอะไรนะ แรงท้องกับกระเพื่อมมันก็เลยทำให้บีบแล้วก็ฉี่สะบัดสะบัดสะบัด นะน้องเขาก็ รู้ไหมว่าผมวิ่งเร็วกว่า <laughs> ผมวิ่งเร็วกว่าเขา เนี่ยลิ้นละลิ้นละเริ่มลิ้นมาแล้ว เดี๋ยวเห็นไหม ลิ้นเริ่มมาแล้ว คนเขาจะสายเป็นแบบ ซ้ายขวาซ้ายขวานางงามจักรวาล เขาก็จะสนุกเขานะ เป็นความสุขของเขาเนาะได้แบบ นึกถึงนะนึกถึงตอนที่อยู่ลำตะคองนะเขาก็อย่างเงี้ย แต่ไม่มีคนดูแลอย่างเงี้ยแหละ ก็จะเจอแบบ ชาวบ้านที่ ให้เป็นบั้นปลายแล้ว บั้นปลายของ เจ้านาย ดูเห็นท้ายเขาไหม ท้ายเขาแบบ มันต้องซ้ายขวาซ้ายขวาจริงๆนะมันแบบ เหมือนล็อกไม่ค่อยอยู่อะ ดูท้ายเขา เห็นไหม ปุ๊บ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 นึกว่านางงามจักรวาลนะฉันไม่บอก ฮะ นี่ได้อีก2 กิโลแล้วอ้อมไปตึกปุ๊บ
อ๋อ
<laughs> รถกระบะมารถกระบะมา เอาแค่นี้พอ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกใช่ครับ ต้องให้วิ่งแค่นี้ครับเพราะว่า เท่ากับกายภาพเดียววันที่8ก็ต้องไปกายภาพอีกเช่นเคย ไป นิดเดียวครับ
โอเค ไปลูกค่อยๆเดินลูกไป
แล้วฉันจะปิดยังไงล่ะ
โอเคนี่คือ ให้ได้รับรู้เรื่องอาการแล้วก็การพัฒนาของเขานะ เขาก็โอเค เริ่ม พอๆกับตอนที่เจอเขาอ่ะ แต่อีกสักระยะหนึ่งผมว่าเขาน่าจะ ดีขึ้นแบบ 100% ตอนนี้ยังไม่ร้อย แล้วมันจะมีบางช่วง ที่วิ่งถ้าเร็วแล้วเนี่ยขาจะปัดเหมือนจะล้ม นะครับแต่ก็ไม่ล้ม แล้วก็บางช่วงที่เดินไปเดินมาแล้วก็อยากจะทิ้งตัวก็ทิ้งเลย
<laughs>
ชบาชบา แหมเสียงชบาได้ปีเข้าหาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวไปดู ไหมไปดูว่าการจับชบาเนี่ยให้อยู่ใกล้ๆเขาเนี่ย จะเป็นยังไง เขาจะไม่พุ่งใส่กันนะแต่เขาแค่ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปจับมาให้จับให้ดู เดี๋ยวไปจับให้ดู แป๊บหนึ่งขอจอดรถก่อน เฮ้ยเขาก็รู้สิว่าฉัน
แล้วน้ำอ่ะ ได้
ฮะ
เราน้ำเตรียมน้ำ ของเขาอยู่ด้านนู้น อุ้ย รอแป๊บนึงลูกเดี๋ยวว่าให้ตายเตรียมน้ำให้หนูลูก นะลูกนะ อ้าวโห ต้องหน้าก็ไม่บอก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ชบาเห่าอยู่ไม่รู้เขาเก็บชบายัง เดี๋ยวเหนื่อยๆมาแล้วโมโห ดูบ้านนี้ น้ำเย็นไหมนี่
เดี๋ยวแกมาเจอกัน
อ่ะตั้งไว้ เอาอันเก่าออกไป
แอบ อยู่นั้นแหละ ฉันจะอุ้มมาเดี๋ยวก่อน
ไม่กินน้ำเหรอลูก กินน้ำไหม
จะเข้าบ้านไหม
ฮะกินน้ำกันลูกมา จะเข้าบ้านเลยเหรอ เตรียมจะเข้าบ้านละ ถ้าเกดลงมายังไม่รู้ อะไร ไม่อยากจะเข้าบ้าน
เข้าจริงเหรอ เฮ้ยเอง
ไปอยู่กับพ่อเกดก็ได้ เดี๋ยวน้ำระวังพ่อเกด เดี๋ยวดูดิ
ยังไม่ลงมามั้ง
โอเคยังไม่ลงมา
ยังไม่ลงมาต้องอยู่ข้างนอกก่อน
ไปนั่งเล่นข้างนอกก่อนลูกไป นั่งนอกลูกมา ไม่ออกหรอลูก ไม่อยากออก
อะไร
ลักษณะเหนื่อย
ลักษณะเหนื่อยจริงๆ
เอาน้ำให้วางน้ำ
อ้าว นะกินแล้วเห็นไหม
เห็นลูกมีน้ำเหมือนกัน
อ้าว กินน้ำสิโถ่
ผมก็น้ำเลย
โชว์อยากรู้อยากให้รู้ว่ากินน้ำไง ดูดิ
กินลูกน้ำเย็นๆ
แค่เนี้ย
เราทำตามสาธารณสุขเวลาเหนื่อยมากห้ามกินน้ำเยอะผมกินน้ำเยอะ ไปอะไรลูก
เด็กติดแอร์
เห็นไหม ไปเข้าห้องมาเนี่ย
อยากจะเข้าห้องอย่างเดียว อะ ไปจริงเหรอ
โอเค เดี๋ยวคืนนี้นะเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ ได้ชมกันว่ายังไงก่อนตอนที่เขาจะนอนนะครับโอเค วันนี้ให้ดู การพัฒนาของเขานะช่วง ที่เขา ลองให้เขาไปวิ่งแบบจริงๆจังๆดูแล้วโอเคเขาก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับดูแล้วยังไม่ 100% แล้วก็มีหอบเหนื่อยอยู่บ้างเพราะไม่ค่อยออกกำลังกายช่วงนี้ กินแล้วก็นอน เดี๋ยวให้ออกกำลังกายทุกวันแล้วก็อาจจะกลับมาแข็งแรงโอเคเดี๋ยวคืนนี้เจอกันครับขอบคุณครับ